สวัสดีค่ะแม่ๆคลิปนี้นะคะครูก้อยจะมาให้ความรู้กับแม่ๆนะคะในเรื่องของค่าการอักเสบนะคะเรียกว่าค่า อี เอส อาร์ ซึ่งค่าการอักเสบในร่างกายเนี่ยนะคะเป็นตัวบอกว่าถ้ายิ่งมีค่านี้มากเราก็จะยิ่งท้องยากค่ะร่างกายอักเสบนะคะ inflammation แม่ๆบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้นะคะปกติเวลาเราไปเจาะเลือดนะคะเพื่อหาสาเหตุของผู้มีบุตรยากนะคะเราจะเจาะฮอร์โมนค่ะอันนี้แก่ฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมน แอล เอช ฮอร์โมน เอฟ เอส เอช แล้วก็ฮอร์โมน เอ เอ็ม เอช นะคะแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะเจาะผลฮอร์โมนออกมาเป็นปกติแต่ก็ทำยังไงไม่ท้องสักทีนะคะหลายคนมีค่าอักเสบที่สูงเกินไปค่ะแล้วไม่เคยตรวจค่านี้มาก่อน ค่าการอักเสบตัวนี้มันคืออะไรนะคะจริงๆแล้วการอักเสบหรือเกิดการบาดเจ็บในระดับเซลล์ในร่างกายมันจะไม่แสดงออกมาภายนอกนะคะหมายความว่าแม่ๆจะไม่รู้ค่ะว่าตัวเองนั้นมีค่าการอักเสบสูงจนกระทั่งเราไปตรวจและก็เจาะเลือดนะคะก็จะนำเลือดนั้นเนี่ยนะคะไปวิเคราะห์ผลในสภาวะที่ร่างกายมีสารโปรตีนที่ถูกหลั่งออกมาจากระบบภูมิคุ้มกันนะคะที่เรียกว่าไซโตไคน์หากกระบวนการอักเสบในร่างกายเกิดขึ้นมากเกินไปนะคะก็จะส่งผลให้เนื้อเยื่อแล้วก็เซลล์เนี่ยเกิดการอักเสบนะคะเกิดการเจ็บป่วยแล้วก็โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยนะคะก็จะส่งผลให้มีลูกยากค่ะ ปกติแล้วเนี่ยนะคะการอักเสบเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในร่างกายนะคะและมักจะเป็นการอักเสบในระยะสั้นๆอันนี้ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องของการอักเสบเรื้อรังอันนี้ส่งผลต่อภาวะการเจริญพันธุ์แน่นอนค่ะไม่ว่าจะส่งผลในเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะส่งผลต่อภาวะ พี ซี โอ เอส ไข่ไม่ตกเรื้อรังหรือถุงน้ำในรังไข่ส่งผลต่อภาวะซีสต์รังไข่หรือช็อกโกแลตซีสต์อุ้งเชิงกรานอักเสบรังไข่เสื่อมหรือวัยทองก่อนวัยเซลล์ไข่หรือเซลล์สเปิร์มด้อยคุณภาพแล้วก็ส่งผลในเรื่องของการฝังตัวของตัวอ่อนและก็การแท้งในระยะเริ่มต้นด้วยค่ะครูก้อยได้นำ paper ตัวนี้เนี่ยนะคะมา อ่านให้แม่ๆฟังนะคะเป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Reproductive Science นะคะเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เขาศึกษาพบว่าการอักเสบเนี่ยนะคะเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคทางสูติศาสตร์ค่ะซึ่งการอักเสบเนี่ยนะคะจะส่งผลต่อการตกไข่และการสร้างฮอร์โมนรวมไปถึงการเกี่ยวข้องกับภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ซึ่งโดยปกติเนี่ยนะคะค่าการอักเสบเนี่ยนะคะเขาก็จะไม่ได้ตรวจกันเป็นเรื่องแรกๆอะค่ะก็จะต้องดูก่อนว่าเอ้ยท้องยากมาจากสาเหตุอะไรมีการตรวจฮอร์โมนแต่ถ้าฮอร์โมนปกติดีแล้วก็ทำเด็กหลอดแก้วมาแล้วหลายครั้งหรือปล่อยมาแล้วหลายครั้งไม่ประสบความสำเร็จอันนี้อาจจะต้องมีการเรียกตรวจค่า อี เอส อาร์ ตัวนี้เพิ่มเติมนะคะเวลาตรวจเขาจะใช้การเจาะเลือดนะคะแล้วก็ดูการตกตะกอนของเม็ดเลือดค่ะถ้าเกิดมีการตกตะกอนของเม็ดเลือดเร็วนะคะเกินนะคะกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ถือว่าคุณมีค่าการอักเสบสูงนะคะซึ่งตามงานวิจัยนี่บอกเลยค่ะว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะอายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปีเนี่ยนะคะควรที่จะมีค่า อี เอส อาร์ ต่ำกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะคะถ้าใครที่มีค่าอักเสบสูงเกิน ยี่สิบ ก็แสดงว่าอาจจะส่งผลต่อการมีลูกยากแล้วค่ะคราวนี้เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการป้องกันการอักเสบหรือลดการอักเสบในร่างกายได้บ้าง จริงๆแล้วการลดการอักเสบเนี่ยนะคะเราจัดการได้นะคะหนึ่งโดยการจัดการเรื่องของความเครียดนะคะแล้วก็การพักผ่อนให้เพียงพอรวมถึงการออกกำลังกายสม่ำเสมอและควบคุมโภชนาการนะคะเรามาดูอาหารนะคะที่ทานแล้วช่วยลดการต้านการอักเสบนะคะจากงานวิจัยบอกว่าต้องทานอาหารพวกผักใบเขียวนะคะแล้วก็ผักหลากสีรวมถึงผักผลไม้ที่ให้สาร antioxidant สูงเป็นผลไม้รสเปรี้ยวนะคะเช่นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่หรือมะกรูดและมะนาวนะคะโดยเฉพาะมะกรูดเนี่ยนะคะเป็นสมุนไพรไทยเลยล่ะค่ะที่มีสาร antioxidant สูงมากตัวนี้จึงเป็นตัวหนึ่งที่ครูก้อยแนะนำให้แม่ๆดื่มทุกวันเพื่อบำรุงไข่และมันยังมีผลทางอ้อมคือมันเป็นตัวที่ช่วยลดค่าการอักเสบในร่างกายด้วยค่ะส่วนผักผลไม้สำหรับแม่ๆบางคนเนี่ยนะคะไม่เคยทานผักผลไม้สดหรือว่าผักใบเขียวเลยครูก้อยก็จะแนะนำว่าแม่ๆควรจะมีผงผักสีแดงเนี่ยนะคะเพียวเรสแล้วก็ผงผักสีเขียวเนี่ยนะคะเพียวกรีนติดบ้านเอาไว้แล้วเราก็ชงดื่มกับน้ำมะเขือเทศหรือว่าน้ำผักผลไม้สกัดเย็นหรือน้ำเปล่าก็ได้เป็นการทานผักมากๆเพื่อลดการอักเสบนะคะส่วนอีกตัวนึงค่ะมีงานวิจัยชัดเลยในเรื่องของค่าการอักเสบนะคะนั่นก็คือขิงนะคะแม่ต้องดื่มน้ำขิงทุกวันครูก้อยแนะนำเลยว่าชงคู่กับน้ำผึ้งชันโรงเพราะตัวน้ำผึ้งชันโรงตัวนี้ก็มี antioxidant สูงแล้วก็มีงานวิจัยชัดว่าช่วยลดค่าการอักเสบด้วยค่ะเดี๋ยวจะชงให้ดูนะคะเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูว่าเนี่ยเป็นเทคนิคในการลดค่าการอักเสบในร่างกายของผู้หญิงที่ต้องการที่จะมีลูกนะคนที่มีลูกยากนะคะตื่นเช้ามาเริ่มเลยค่ะแม่ก็กระดกน้ำมะกรูดก่อนเลยนะคะหนึ่งช็อตเช้าหนึ่งช็อตแล้วก็เย็นหนึ่งช็อตนะคะตัวนี้นะคะช่วยลดการอักเสบได้ดีแล้วก็ที่สำคัญมันเป็นตัวลดระดับน้ำตาลแล้วก็ไขมันในเลือดซึ่งถ้าผู้หญิงที่มีน้ำตาลในเลือดสูงหรือมีไขมันในเลือดสูงก็จะเพิ่มค่าการอักเสบเช่นเดียวกันค่ะ อ่าเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็มาชงผงผักทานกันค่ะของว่างๆช่วงเช้าช่วงบ่ายก็ได้เดี๋ยวเรามาทานน้ำผักผลไม้กันนะคะถ้าหลายคนที่ทำน้ำผักผลไม้ปั่นสดๆได้จะยิ่งดีมากๆหรือถ้าคนที่ไม่มีเวลากูก็แนะนำว่าน้ำมะเขือเทศหนึ่งกล่องแบบนะคะติดบ้านไว้เลย นี่นะคะจากนั้นก็ ผงผักนะคะเพียวเรสแล้วก็เพียวกรีนนะคะผงผักเพียวกรีนก็คือเป็นผักสีเขียวที่คลอโรฟิลสูงผงผักเพียวเรสก็คือให้สารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงของพืชผักสีแดง ซึ่งตามงานวิจัยบอกเลยว่าผักใบเขียวแล้วก็ผักหลากสีเป็นตัวช่วยลดค่าการอักเสบนะคะก็ใส่เข้าไปอย่างละหนึ่งช้อนค่ะ แทนการทานผักสดๆได้เลยนะคะเพราะว่ามันก็คือผงผัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ จะบีบมะนาวลงไปหนึ่งผลก็ได้นะคะ ตัวหนึ่งนะคะแม่ที่ช่วยลดการอักเสบก็คือขิง ดื่มก่อนนอนก็ได้ค่ะ อ่า จะได้หลับสบายด้วยนะคะ ขิงดำค่ะ ตัวนี้ antioxidant สูงนะคะ แล้วก็ช่วยลดเรื่องของการอักเสบนะคะ ช้อนเดียวนะคะ ตักชงลงไปในน้ำร้อนเนี่ยค่ะ อย่างนี้นะคะ ชงลงไปในน้ำร้อนนะ นี่ค่ะ นี่เลยนะคะ อ่า น้ำผึ้งชันโรงตัวนี้ลงไปนะคะ ลดการอักเสบนะคะ ตัวนี้ใส่เข้าไป สองช้อนชาก็ได้ค่ะ อ่า นี่เลย เคล็ดลับการลดการอักเสบนะคะ ไข่สวย ปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ แล้วก็มีผลพลอยได้ในเรื่องของการลดการอักเสบในร่างกายด้วยค่ะ หลายคนนะคะ ที่ไม่ประสบความสำเร็จก็ลองตรวจค่า อี เอส อาร์ ดูนะคะ ว่าค่า อี เอส อาร์ ของเราสูงเกิน ยี่สิบ หรือเปล่า เพราะมันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราท้องยาก อันเนื่องมาจากมีค่าการอักเสบสูงก็ได้ค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับแม่ๆนะคะ คงทำให้แม่ๆเนี่ยได้ตรวจเช็คร่างกายเพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ รอคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย